Salmon Podcast มันสดอร่อย
สตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาว สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวนะคะวันนี้อยู่กับแม่หมอพิมฟ้าแล้วก็แม่หมอพิมฟ้าคนเดียวค่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะน้องรุ่งได้สละเรือไปเรียบร้อยแล้วนะคะจริงๆเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยมันมีดวงของคนราศีธนูซึ่งเป็นราศีพิมพ์อะเนาะเขาบอกว่าอยากจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเพื่อนเช่นอาจจะมีเพื่อนใหม่มาทำงานด้วยหรือว่ามีการปรับเปลี่ยนอะไรเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานเนาะส่วนน้องลุงที่เป็นตัวแทนชาวราศีมีนเนี่ยเขาก็จะมีดวงประมาณว่าเดี๋ยวเพื่อนร่วมงานลาออกหรืออะไรสักอย่างคือหลังจากเราอัดดวงกันไปเสร็จแล้วเนี่ยพี่ตั้มคุณโปรดิวเซอร์ของเราก็เดินมาบอกว่าพิมพ์สัปดาห์หน้าเนี่ยจะเป็นสัปดาห์ที่พิมพ์จะต้องอัดคนเดียวแล้วนะพิมก็แบบอ้าวเพิ่งอ่านดวงไปเมื่อกี้เองอ้าวเป็นผู้ประสบภัยซะเองนะคะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะสัปดาห์นี้นะคะเป็นสัปดาห์ที่ 1-7 มีนาคมเนาะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีดาวย้าย2ดวงเนาะแต่สัปดาห์นี้เนี่ยจะไม่มีดาวย้ายเลยสักดวงนะคะมันเหมือนจะเป็นเรื่องราวที่มัน continue จากสัปดาห์ก่อนแหละว่ามันขยับไปในทิศทางไหนมันจะโอเคไหมเนาะวันนี้เราก็จะมาคุยกันที่เป็นเรื่องราวต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ราศีสิงห์นะคะ ราศีสิงห์เนี่ยต่อจากสัปดาห์ที่แล้วก็คือมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องการงานเกิดขึ้นได้นะคะตอนนี้ดาวประจำตัวของราศีสิงห์ไปอยู่ฝั่งตรงกันข้ามก็คืออยู่ที่ราศีกุมเวลาเราอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองเหมือนกับว่าเราอ่อนแรงไปพึ่งพาคนอื่นถ้าให้นึกภาพชัดๆเช่นตอนแรกเราทำงานอยู่แผนกเราตอนนี้เกิดการเปลี่ยนแปลงด้านการงานเกิดขึ้นอยู่ๆเราโดนส่งไปอยู่แผนกคนอื่นหรือส่งเราไปอยู่กับลูกค้าเราต่อรองมากไม่ได้แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่คนใหม่อยู่ที่นั่นด้วยก็คือไปทำงานกับเขาแล้วก็มาใหม่กันทั้งคู่อะค่ะการเปลี่ยนแปลงในที่ทำงานเนี่ยมันก็เกิดขึ้นเยอะมากในแง่ของสถานที่ตัวโปรเจกต์เอ่ยอะไรเอ่ยมันเยอะแยะมากมายนะคะเรื่องเกี่ยวกับการเงินที่ตอนนี้เราก็อาจจะไม่ค่อยมีสภาพคล่องไหนจะเกี่ยวกับถ้าเรามีลูกน้องอย่างเงี้ยลูกน้องก็ยังไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่เราต้องไปเทรนเขาค่อนข้างเยอะก็คือไม่มีใครมีแรงกันสักคนในช่วงนี้นะคะทุกคนอ่อนแรงกันไปหมดเนาะที่สำคัญนะคะช่วงนี้ก็อยากให้เรามาระวังเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สินที่สัมพันธ์กับงานหน่อยเนาะเช่นรถที่เราใช้ในการทำงานนะคะอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการทำงานเนาะเรื่องอะไรไฟฟ้าเรื่องเกี่ยวกับอะไรที่มันแบบทำความร้อนและมีลมหรือแนวนี้นะคะยังไงก็อยากให้ระมัดระวังหน่อยนึงเนาะต่อให้มันไม่ใช่ทรัพย์สินของเรานะคะแต่ว่ามันอาจจะสร้างความเสียหายให้กับเราได้งานอะไรก็ backup ไว้บน cloud ไปให้หมดเนาะก็ให้มันเป็นแบบนั้นไปดีกว่าเพราะว่าอย่างน้อยก็ only paranoid survive นะคะ เรื่องการเงินค่ะเรื่องการเงินของชาวราศีสิงห์คือต้องดูดาวพุธทีนี้ในสัปดาห์นี้ก็คือต่อจากสัปดาห์ก่อนแหละว่าดาวพุธมันยังไม่ได้ออกจากช่องที่มันเรียกว่าอลิอยู่ๆก็มีเหตุให้ต้องใช้จ่ายอยู่ๆก็เป็นหนี้อยู่ๆจะต้องเอาไปจ่ายหนี้คือหนี้เยอะมากอันนึงก็ต้องจ่ายอันนี้ก็ต้องจ่ายถึงเวลาแล้วต้องจ่ายประมาณนี้นะคะอาจจะต้องรอไปจนถึงวันที่9มีนาคมเป็นต้นไปสถานการณ์ที่เกี่ยวกับการเงินเนี่ยของชาวราศีสิงห์จะดีขึ้นสมมุติว่ามีลูกค้าเจ้านึงเหนียวหนี้แบบไม่ยอมจ่ายตังค์สักทีวางบิลแล้วก็แบบยืดเยื้อนะคะก็คือหมุดไว้เลยนะคะว่าตั้งแต่วันที่9มีนาคมเป็นต้นไปก็คือจะได้เงินก้อนนี้มาค่ะ ฝากไว้นิดนึงนะคะสำหรับคนที่แบบมีลูกค้าแล้วก็ดีลงานกับลูกค้าหรือว่าไปคุยงานหน่อยช่วงนี้จะเจอคนที่ราคาคุยนิดนึงเนาะก็คือขี้โม้นิดนึงเขาจะเล่นใหญ่นิดนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยระหว่างที่เรายังไม่ได้เงินจนถึงได้เงินแล้วต่อให้เป็นช่วง9มีนานะคะระวังคนแบบเล่นใหญ่เวลาพูดอะไรก็เอามาหาร4หาร5ก่อนแล้วก็ค่อยเชื่อเขานะคะต่อมาค่ะสำหรับเรื่องความรักนะคะด้วยความที่ว่าตอนนี้ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวความรักแล้วก็ดาวที่แบบมันมีเสน่ห์นะมันไปอยู่ในฝั่งสัมพันธ์กับดวงเรานะคะไปอยู่ในช่องที่เกี่ยวกับคนรักเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีสิงห์มีเกณฑ์มีคนเข้ามาได้แต่ดาวที่มันจะอยู่ตรงนี้มันก็จะอยู่ประมาณช่วงนึงอะแล้วมันก็จะขยับออกไปอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่คนนี้จริงๆทีนี้มันมีดาวดวงใหญ่ที่มันจะมาอยู่นานแล้วดาวดวงนี้สัมพันธ์กับการเจอคนรักมันมีนัยยะสำคัญมากกว่าดาวที่มัน1เดือนแล้วก็ไปอย่างเงี้ยค่ะช่วง28มีนาคมเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติถ้าคุยกับคนนี้ปุ๊บแล้วก็สามารถคุยกับเขาต่อไปได้เรื่อยๆแล้วก็ค่อยพัฒนาความสัมพันธ์ช่วง28มีนาคมอย่างนั้นก็ได้นะหรือถ้าคนนี้หายไปก็อาจจะเป็นคนใหม่ช่วง28มีนาคมแต่คนนี้ก็คือเราก็จะชอบเขาแหละเพราะว่าคุณสมบัติของคนที่เข้ามาช่วงนี้คือคนหน้าตาดีนะคะหรือมีเสน่ห์ข้างนอกออร่าจัดอะไรอย่างเงี้ยมันสักอย่างนึงที่เราจะถูกใจเนาะส่วนคนมีแฟนแล้วนะคะก็ต้องระวังอยู่ดีเนาะว่ามีคนเข้ามาได้นะคะในช่วงนี้อาจจะเข้ามาฝั่งเราหรือฝั่งคนรักได้เลยทั้งสองฝั่งเนาะเพราะว่าถ้าไปดูฝั่งคนรักของคนราศีสิงห์เนี่ยดาวเสน่ห์ก็ทับเขาเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็คือคนราศีสิงห์ก็มีเกณฑ์มีคนเข้ามาฝั่งคนรักก็อาจจะมีคนแบบมาถูกใจเพราะว่าเสน่ห์แรงหรือว่าอาจจะแปลง่ายๆว่าช่วงนี้ไปทำหน้ามาไปฉีดสิวแล้วอยู่ๆก็มีออร่าขึ้นมาแบบหน้าตาดีก็จะเป็นช่วงเดือนที่ชาวราศีสิงห์บวกกับราศีกุมนะคะที่จะแบบอยากหน้าตาดีอยากดูดีเหลือเกินเนาะ อย่าลืมติดตามรายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวกับแม่หมอพิมฟ้าในทุกวันอาทิตย์ทุกช่องทางของ Salmon Podcast สำหรับวันนี้แม่หมอไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ